สวัสดีค่ะ วันนี้มาจ่ายตลาดนะคะ ตลาด ไบโอบาซานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะไบโอบาซาโอเคแค่นุ่นเจ้านายเดินมา ดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากโปแลนด์นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆเดินทางไปจ่ายตลาดกับเจ้านายนะคะ แล้วก็พาชมบรรยากาศในเมืองวอร์ซอนะคะ ระหว่างทางนะคะก็จะมี บรรยากาศวันนี้มีแดดออกนะคะ ก็ดีค่ะอากาศสดชื่น แต่ก็เย็นมากๆนะคะ2 องศาค่ะ ที่นี่มีสะพานลอยนะคะ ย้ำว่ามีสะพานลอยค่ะ เพิ่งจะเคยเห็นนะคะ เพราะว่าประเทศออสเตรียไม่มีสะพานลอยค่ะ แต่ที่ประเทศโปแลนด์นี่มีสะพานลอยค่ะ ก็เนี่ยแหละ ระหว่างทางเราก็จะ คุยกันสัพเพเหระนะคะ กับเจ้านายก็เดี๋ยวเราจะมาเล่า ประวัติคร่าวๆของโปแลนด์เมืองวอร์ซอให้ดูนะคะ ให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เราเห็นสะพานลอยแรกๆเราตื่นเต้นมากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า เราไม่เคยเห็นสะพานลอยอยู่ต่างประเทศค่ะ ก็เพิ่งจะเห็นสะพานลอยที่ เมืองวอร์ซอนี่แหละเป็นที่แรกนะคะ
Boy, he could fly here on his own.
Yeah, that's why he can fly by himself.
So for Christmas, he could come out here.
Yes.
Because he'll be an adult.
Yes. ระหว่างทางก็คุยกับเจ้านายนะคะ เรื่องจะให้ลูกชายมา ที่ประเทศ โปแลนด์นะคะ มาเยี่ยมเรานะคะ คร่าวๆของ โปแลนด์นะคะที่เราอยู่นะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีคนไทยอาศัยอยู่ราวๆ758 คนถึง800 คนนะคะ ประมาณนะคะก็ส่วนมากก็จะทำอาชีพ เป็นพ่อครัวแม่ครัวนะคะ แล้วก็ เป็นนักศึกษาค่ะ แล้วก็ หมอนวดนะคะ อาชีพพนักงานร้านนวดนะคะ เยอะที่สุดค่ะ ก็คือประมาณเกือบ 600 คนนะคะ ก็แล้วก็จะมีสมรสกับชาวต่างชาติด้วยนะคะ ประเทศโปแลนด์พูดภาษาอะไรบ้างนะคะ ก็คือพูดภาษาอังกฤษกับภาษาโพลิสนะคะสองภาษาค่ะ ก็ที่เราอยู่นะคะส่วนมากคนที่อายุเยอะๆเนี่ย เขาก็จะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะ เขาก็จะพูดภาษาโพลิสนะคะ ส่วนมากก็ถ้าวัยกลางคนถึงวัยรุ่นอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ตามที่เรา อยู่มาแล้วก็เห็นนะคะ ตรงที่เรา ถ่ายนี่นะคะจะเป็นร้านไบโอนะคะ ร้าน ออกอาหารออร์แกนิกนะคะ อาหารออร์แกนิกนะคะ ก็จะมีข้าวมีแป้งมีอะไรอย่างนี้นะคะ ขอคั่นจังหวะนิดนึงนะคะ ก็เนี่ยแหละก็เราก็จะได้ข้าว เรามองหาข้าวนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ข้าว1 กิโลนะคะ เป็นข้าว ข้าวกล้องค่ะ
That's the difference.
ก็กลับมาแล้วนะคะ ระหว่างเดินทางมานะคะ ก็จะเห็นท้องฟ้าสวยงามเจ้านายก็ตื่นเต้นเราก็ตื่นเต้นค่ะที่เห็นท้องฟ้าสวยงามค่ะ ก็เดี๋ยวจะบอกประวัติพูดประวัติคร่าวๆของ โปแลนด์ให้ฟังอีก นิดหน่อยนะคะ ก็คือโปแลนด์นี่มีทั้งหมด4ฤดูนะคะ ก็เหมือนกับยุโรปนั่นแหละ ก็จะมีฤดูหนาวประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมนะคะ อุณหภูมิก็ประมาณ 5 ถึงติดลบ1องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ฤดูใบไม้ผลินะคะ ประมาณช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ ส่วนฤดูร้อนก็ประมาณช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนนะคะ อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ 16 องศาถึง 19 องศาเซลเซียสนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็บอกประวัติคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนระหว่างทางนะคะก็จะมีหิมะตกนะคะ หิมะตกไปแล้วเมื่อวานนะคะ แล้วก็พวกเราก็ออกไปช้อปปิ้งข้างนอกนะคะ ข้างทางก็จะขาวโพลนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแสงแดดมาปะทะกับหิมะ ที่มันหลงเหลืออยู่นะคะ มันยังไม่ละลายก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็ เป็นภาพที่สวยนะคะ เพราะว่ามันแดดมันมีแดดค่ะ ตรงนี้ก็จะลอดสะพานข้ามนะคะ สะพานลอยนะคะ คือสะพานลอยค่อนข้างจะเยอะค่ะที่โปแลนด์นี่เราก็แต่เรายังไม่เคยไปใช้บริการนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าวันไหนได้ไปใช้บริการแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คือเราตื่นเต้นมากกับสะพานลอยที่นี่นะคะ เพราะว่า เรามาเมื่อปีก่อนนู้นน่ะ เรามาเห็นครั้งแรกนะคะ เมื่อปลายปี 2020 20 22 นะคะ ปลายปี 2022ปลายปี 2023 ค่ะ เรามา ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ ปลายปี 2023 ค่ะ เรามาอยู่ที่นี่ปลายปี 2023 นะคะ ขอโทษทีค่ะ ที่เขาอยู่ที่นี่เขาก็คงไม่แปลกใจนะคะ แต่เรานี่ค่อนข้างจะแปลกใจนะคะ เพราะว่าเห็นสะพานลอยแล้วตื่นเต้นค่ะ ก็แต่ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วนะคะว่า มาอยู่ที่นี่ก็จะ2 ปีแล้วค่ะก็เลยเริ่มชินกับการที่เห็นสะพานลอยนะคะ เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ขึ้นสะพานลอยค่ะ ส่วนค่าครองชีพที่นี่ก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ก็พออยู่ได้นะคะ ว่าค่าครองชีพก็อยู่ค่าครองชีพกับค่าเงินก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ค่าครองชีพค่าใช้จ่าย จะอาศัยอยู่ในประเทศค่อนข้างจะต่ำนะคะ ก็ ราวๆ600ถึง300300ถึง600ต่อเดือนนะคะ ก็ไม่ได้มากนะคะ ก็ ไม่รวมค่าเล่าเรียนค่าหอพักนะคะ ก็พออยู่โปแลนด์ติดกับประเทศอะไรบ้างค่ะ ก็มีติดกับ ประเทศเยอรมันนะคะสาธารณเช็ก สโลวาเกีย ยูเครน เบลารุส ลิทัวเนีย และรัสเซียนะคะ ก็จะติดอยู่หลายประเทศอยู่นะคะ แต่ส่วนเราก็อยู่เมืองหลวงนะคะ อยู่เมืองวอร์ซอนะคะ ก็ ผู้คนก็น่ารักนะคะ ก็น่าอยู่แล้วก็ง่ายๆค่ะเป็น อะไรที่ง่ายๆเขายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะน่ารักมากค่ะเขาก็จะทักทายแล้วก็พูดภาษาอังกฤษก็ลองมาเที่ยวดูนะคะเพื่อนๆลองมาสัมผัสดูนะคะถ้ามีโอกาสก็อยากให้เพื่อนๆมานะคะมาเที่ยวแล้วก็ถ้ามาประเทศโปแลนด์หรือว่าเมืองวอร์ซอก็ทักทายเราได้นะคะเพื่อนๆเราก็จะพาไปนั่งจิบกาแฟนะคะถ้าใครมาก็ทักทายเราได้นะคะเพื่อนๆก็เราก็ เล่าประวัติคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะคะแล้วก็ชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าวันนี้เอาบรรยากาศสองข้างทางมาให้เพื่อนๆชมกับสะพานลอยอีกแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะเจ้านายก็ขับรถนะคะส่วนเราก็คุยกันสัพเพเหระนะคะนายกับบ่าวนะคะคู่หูกันค่ะส่วนสาวน้อยกับพ่อเขาก็อยู่บ้านนะคะส่วนเราก็ออกมาช้อปปิ้งค่ะวันนี้วัน เสาร์นะคะก็เพิ่งจะได้ลงคลิปให้ดูนะคะเพราะว่าบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าเดี๋ยวจะบรรยากาศข้างนอกให้เพื่อนๆดูนะคะก็เลยคลิปนี้ก็ เอามาให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะแล้วเราก็ดีใจนะคะที่เราเห็นรถไม่มีมีแต่หัวนะคะนี่รถคันนี้ค่ะมีแต่หัวเขาเรียกว่า <laughs> เป็นรถ <laughs> บรรทุกค่ะเหลือแต่หัวมานะคะหางไม่รู้อยู่ไหนค่ะก็ตอนนี้ก็ โอ้สะพานลอยก็สะพานลอยอันเดิมนั่นแหละแต่เราขากลับไงคะก็เลยจะเห็นสะพานลอยอันเดิมๆนะคะก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปรีวิวสะพานลอยที่ประเทศโปแลนด์เมืองวอร์ซอนะคะก็ ตอนนี้ก็ทางใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะอันนี้ก็จะมี IMAX นะคะ IMAX เป็นโรงหนังเราก็ยังไม่เคยไปดูหนังสักครั้งนะคะว่าที่โปแลนด์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสอาจจะลองไปดูนะคะลองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆดูว่าการไปดูหนังในโรงหนังที่นี่เป็นยังไงบ้างแล้วก็มี KFC ด้วยนะคะที่นี่ มี KFC มี McDonald's นะคะที่วอร์ซอเนี่ยเพราะว่าแต่บางประเทศไม่มีนะคะ ที่เราไปหลายประเทศมาเนี่ยก็ บางประเทศก็ไม่มี KFC หมายถึงที่เราอยู่นะคะคันนี้ก็ยังมีเจออีกนะคะรถที่มีแต่หัวนี่ค่ะรถบรรทุกค่ะเขาก็ถอดแต่หัวมานะคะ เพราะว่าเราใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะอีกแป๊บหนึ่ง ไหน สงสัยอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะคะที่เมืองวอร์ซอประเทศโปแลนด์ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมช่อง Joy Lifestyle Channel ช่อง Joy Lifestyle Channel ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เราด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้ากับช่อง Joy Lifestyle Channel ช่อง Joy Lifestyle Channel ขอบคุณค่ะ Thank you for watching. See you next video ค่ะ Bye bye. Have a nice day ค่ะ Bye bye.